เมื่อกี้ไบร์ทยังไม่ได้สรุปไม่ใช่เหรอ
ก็สรุปแล้วไงว่าไม่ให้ตังค์
เดี๋ยวไบร์ทดูอีกทีว่าผิดหรือถูก
ไม่เดี๋ยวไบร์ทโดนด่าไม่เอา
เหยังไงจะไปเหรอ
ไม่รู้
มาที่เนี่ยได้
ผู้ปกครองมาที่
ไปสิเร็ว
บังเอิญไม่ได้
ผมครับอยากจะไป
ไม่เป็นไรหรอกไม่ตามเดี๋ยวไบร์ทก็รายงานตัวเองให้
ได้มาส่งออฟฟิศได้
เออ
แต่ห้ามโผล่ไปนะคะ
ค่ะ
โดนด่า
เอาแล้วถ้าเกิดมีคนไปทำงานเกิดได้ไปทำงานนะ
เออว่ะจะต้องไป
ถ้าสมมติพี่มีแฟนเป็นทหารเรือไบร์ท
อ้าวพี่ชาย
หาทันเหรอ
หามาทั้งชีวิตยังไม่ได้เลย มาถ่ายกับน้องแล้วการมาแล้ว
มาถ่ายเร็ว
ไม่เอา
ถ่ายไหมครับ
คุณเล่น
เอาไหนไหนไอการจะถามไม่ใช่เหรอ
การจะถ่ายกับไบร์ทอะมาเร็วอย่าเขิน
ไบร์ทไอการถามว่าไบร์ททวิตว่าอะไรเหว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 
เออไม่เข้าใจ ต้องมาถามแฟนคลับไบร์ท
บอกมาแล้วถามซิว่าอะไร
แล้วนางงงด้วยนะว่าทำไมแฟนคลับไบร์ทเข้าใจทุกคน
เหวเหว
ห้ามว่าไบไม่ดี
เดี๋ยวโดนพี่ไก่ตี
อ๋อ
ไปกันมาถ่ายกับไบร์ท
อะไรอ่ะตีกันทำไม
อ๋อหัวเราะเต็ม
เอ
หมดยัง
มาดิ
อยากได้รูปหมูกล้องหน้า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราเข้าบ้าน
โทรศัพท์ใครอ่ะโทรศัพท์พี่
ว้าว
โทรศัพท์พี่ก็ได้
ให้สี
อ่ะส่งให้น้องโอ้โห ต้องใช้สปอตไลท์อ่ะ
คือถ้าจะบังหน้ากล้องแล้วพี่ไก่เนี่ย
อุ้ยขอโทษนะอ้อน
โอเค
อ่ะพี่เลียไปค่ะ
อยากได้รูปหมูกล้อง
มา
กล้องหน้า
ไปหันทางโน้นนะ
ไปไม่ต้องเช็คคนอื่นไปเช็คแสงพี่ด้วย
มารวมกัน
มันจะสว่างเลยสว่าง